สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง และลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลก วันนี้เราจะย้อนกลับไปปีคศ 79 ครับ สู่หายนะครั้งใหญ่เลย ภูเขาไฟวิสุเวียสระเบิด กลบฝังเมืองปอมเปอี แล้วก็เฮอร์คิวเลเนียมไปทั้งเมือง แต่ว่าเราจะไม่ได้มาทบทวนแค่เรื่องที่แบบว่ารู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ เพราะวันนี้เรามีข้อมูลชุดใหม่เลย ทั้งจากการขุดค้นล่าสุด ผลวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ไปจนถึง DNA ของเหยื่อเลยนะครับ ซึ่งกำลังจะพลิกความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับวินาทีสุดท้ายของผู้คนในโศกนาฏกรรมครั้งนั้นเลยทีเดียว
จริงค่ะ คือข้อมูลใหม่ๆ พวกนี้กำลังทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับภาพจำเก่าๆ ที่เคยเชื่อกันมาเลยนะคะ มันเหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ภาพเหตุการณ์วันนั้นให้มันซับซ้อนขึ้น ให้มันสมจริงยิ่งขึ้นค่ะทำให้เราเห็นทั้งความพยายามที่จะเอาชีวิตรอด แล้วก็ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่พวกเขาต้องเผชิญจริงๆ
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยหลักฐานที่ถูกฝังอยู่ใต้เถ้าถ่านนี้กันเลยดีกว่าครับ ที่แรกที่เราจะไปดูกันคือปอมเปอีครับ กับการค้นพบที่ค่อนข้างสะเทือนใจเหมือนกัน ในบ้านแห่งเฮเลและฟลิกซัส คือล่าสุดเลยนะครับ นักโบราณคดีเพิ่งขุดพบโครงกระดูก 4 ร่างในบ้านหลังนี้
สี่ร่างเลยเหรอคะ
ใช่ครับ 4 ร่างแล้วก็หนึ่งในนั้นเป็นเด็กด้วยนะครับ สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันเรียวมากๆ คือ ร่องรอยที่บอกว่าพวกเขาไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเขาพยายามใช้เตียงไม้ดันประตูห้องนอนเอาไว้ครับ เหมือนจะกั้นอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างนอก
อ๋อค่ะ
นักโบราณคดีถึงกับทำปูนปลาสเตอร์ หล่อตามรอยผุของไม้ที่มันหายไปใต้เถ้าทำให้เราพอเห็นภาพเตียงที่ใช้เป็นเครื่องกีดขวางนั้นเลย
ค่ะ การกระทำแบบนี้มันก็ชี้ให้เห็นถึงความตื่นตระหนกนะคะ แล้วก็ความพยายามป้องกันตัวอย่างชัดเจนเลยค่ะ คือในช่วงแรก ๆ ของการปะทุเนี่ยมันจะมีหินภูเขาไฟก้อนเล็ก ๆ ที่เรียกว่าลาพิลีตกลงมาแบบหนักมากเหมือนห่าฝนเลยค่ะ ทีนี้บ้านแบบโรมันส่วนใหญ่รวมถึงหลังนี้ด้วยนะคะ มันจะมีโถงกลางบ้านที่เรียกว่าเอเทรียม
ครับ เอทเรียม
ซึ่งมักจะมีช่องเปิดบนเพดานเพื่อรับแสงรับน้ำฝนอะไรแบบนี้ค่ะ กลายเป็นว่าช่องนี้เองที่เป็นทางให้ลาพิลี่มันถล่มลงมาในบ้านง่าย ๆ เลย พวกเขาก็น่าจะพยายามกันไม่ให้มันเข้ามาในห้องนอนแบบนั้นค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าความพยายามนั้นจะไร้ผลนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วร่างของทั้ง4เนี่ยถูกพบในห้องจัดเลี้ยง ไม่ใช่ห้องนอนที่พยายามจะปิดกั้นไว้
อ้าวเหรอคะ
ครับ แถมใกล้ๆกันนั้นยังเจอบุลล่าด้วยครับ เป็นเหมือนจี้หรือสร้อยสำริดที่เด็กผู้ชายโรมันสมัยนั้นใส่กัน
อ๋อ ค่ะค่ะ
เชื่อว่าใส่เพื่อป้องกันภัยอันตรายจนกว่าจะโตเป็นหนุ่มอะไรทำนองนั้นครับ
เข้าใจค่ะ
บ้านหลังนี้จริง ๆ แล้วดู หรูหราพอสมควรเลยนะครับ มีภาพวาดฝาผนัง หรือเฟรสโกสวยๆ หลายภาพเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะภาพที่เป็นที่มาของชื่อบ้านก็คือภาพจากตำนานเทพกรีกเรื่องเฮเล่กับฟริกซัสสองพี่น้องขี่แกะขนทองหนีแม่เลี้ยงใจร้าย
อ๋อ ตำนานนั้น
ใช่ครับ แต่เฮเล่พลาดตกลงไปในทะเล ภาพวาดจับจังหวะที่เธอกำลังชูมือขอความช่วยเหลือจากพี่ชาย พอมองย้อนกลับไป มันช่างสะท้อนชะตากรรมของคนที่ติดอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างน่าประหลาดใจจริง
ตรงนั้นเป็นจุดที่น่าสนใจมากค่ะ แม้ว่าในยุคนั้นนะคะ ตำนานเทพแบบนี้อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องประดับซะมากกว่า คือเพื่อแสดงสถานะทางสังคม แสดงรสนิยมทางวัฒนธรรม มากกว่าจะมีความหมายทางศาสนาลึกซึ้งเหมือนยุคก่อนๆแล้ว
ๆ ครับ
แต่พอเราพิจารณาในบริบทของสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับผู้คนในบ้าน ความเชื่อมโยงเชิงสัญลักษณ์นี่มันก็ชวนให้ขนลุกอยู่เหมือนกันนะคะ
นอกจากโครงกระดูกแล้วยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมครับในบ้านหลังนี้
ค่ะ ก็ยังพบข้าวของอื่นๆด้วยนะคะ เช่น ไหดินเผาขนาดใหญ่ที่เรียกว่าแอมฟอราหลายใบเลยค่ะ ถูกเก็บไว้ใต้บันไดเหมือนใช้เป็นที่เก็บของเฉยๆ บางใบก็อาจจะเคยใช้หมักหรือเก็บกระรำ น้ำปลาหมักรสเค็มๆที่ชาวโรมันนิยมมากๆเลยค่ะ
อ๋อ การัมน้ำปลาโรมัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีชุดภาชนะสำริดสวยๆ อย่างพวกถ้วยรูปหอย ทัพพีเหยือกอะไรพวกเนี้ยค่ะ นอกจากนี้ยังมีร่องรอยว่าบ้านอาจจะกำลังซ่อมแซมบางส่วนอยู่ตอนที่ภูเขาไฟระเบิดพอดี
ครับ
แต่ก็ชัดเจนค่ะว่ายังต้องมีคนอาศัยอยู่ หรืออาจจะมีคนจากข้างนอกวิ่งเข้ามาหลบภายในนาทีสุดท้ายก็เป็นได้ค่ะ
โอ้โห ฟังดูเป็นภาพที่ทั้งหรูหราแล้วก็น่าเศร้าในเวลาเดียวกันเลยนะครับ แล้วคำถามที่ตามมาก็คือพวกเขาเสียชีวิตยังไงกันแน่ ซึ่งเรื่องนี้พาเราข้ามไปยังเมืองข้างเคียงอย่างเฮอร์คิวเลเนียม
ค่ะ
ที่โดนภัยพิบัติเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าความเข้าใจเกี่ยวกับชะตากรรมของเหยื่อที่นั่นกำลังจะเปลี่ยนไป โดยเฉพาะกลุ่มคนที่หนีไปหลบในโรงเก็บเรือริมหาดที่เรียกว่าฟอร์นิชินะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ความเชื่อเดิมๆเลยนะคะ ที่อิงจากงานวิจัยเก่าๆ อย่างของมาสโตรโลเรนโซปี 2001 เนี่ย เขาเสนอว่าเพราะเฮอร์คิวเลเนียมอยู่ใกล้ภูเขาไฟมากกว่าปอมเปอี แล้วก็โดนสิ่งที่เรียกว่าคลื่นไพโรคลาสติกแบบเต็มๆเลย
ครับคลื่นความร้อนนั้น
ใช่ค่ะ เป็นมวลเถ้าถ่านก๊าซหินร้อนจัดที่ไหลทะลักลงมาด้วยความเร็วสูงมาก เขาเต็มๆเลย เหยื่อที่อยู่ในโรงเก็บเรือหรือฟอร์นิชีเนี่ย น่าจะเสียชีวิตทันทีแบบฉับพลัน ร่างกายโดนความร้อนสูงจัดจนเหมือนกับระเหิดไปเลยค่ะ
ระเหิด
ใช่ค่ะ หายไปในเสี้ยววินาที
โห ฟังดูน่ากลัวมาก แต่เดี๋ยวก่อน เหมือนจะมีข้อมูลใหม่ที่มาแบบว่าเขย่าความเชื่อนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจมากๆเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มีงานวิจัยใหม่ที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ จากทีมมหาวิทยาลัยทีไซด์แล้วก็ University of York นำโดยมาร์ตินกับคณะ ตีพิมพ์เมื่อปี 2020 นี่เองค่ะ ทีมนี้เขากลับไปตรวจสอบโครงกระดูกของเหยื่อ 152 ร่างจากฟอนิชีอย่างละเอียดเลย
ครับ
แล้วก็เจอสิ่งที่แบบพลิกความคาดหมายเลย คือพวกเขาพบโปรตีนที่เรียกว่าคอลลาเจนหลงเหลืออยู่ในกระดูกค่ะ
คอลลาเจนในกระดูกที่โดนความร้อนขนาดนั้นเนี่ยนะครับ แล้วมันสำคัญยังไงครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยเป็นโปรตีนที่ไม่ทนความร้อนเลยนะคะ ถ้ากระดูกถูกเผาด้วยอุณหภูมิสูงมากๆ ระดับ 300-500 องศาเซลเซียสขึ้นไป อย่างที่ทฤษฎีระเหิดเคยบอกไว้เนี่ย
ครับ
คอลลาเจนพวกนี้น่าจะสลายไปหมดแล้วค่ะ การที่มันยังหลงเหลืออยู่ก็แปลว่าอุณหภูมิที่กระดูกพวกนี้เคยเจอ อาจจะไม่ได้สูงถึงขนาดนั้น
เดี๋ยวนะครับ ถ้าอุณหภูมิไม่ได้สูงขนาดนั้น แล้วคลื่นไพโรคลาสติกที่ว่าร้อนจัดล่ะครับ มันเป็นไปได้ยังไงที่พวกเขาจะไม่โดนเผาจนไหม้เกรียมไปเลยล่ะครับ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ทีมวิจัยเขาก็สงสัยเหมือนกัน นอกจากคอลลาเจนแล้วนะคะ เขายังวิเคราะห์โครงสร้างผลึกแร่ในกระดูกหรือที่เรียกว่า bone crystallinity ด้วยค่ะ
ครับผม
ซึ่งโครงสร้างผลึกพวกนี้มันจะเปลี่ยนรูปแบบไปตามระดับความร้อนที่ได้รับค่ะ ผลการวิเคราะห์ก็ชี้ไปในทางเดียวกันเลย คือรูปแบบผลึกมันไม่สอดคล้องกับการโดนเผาที่อุณหภูมิสูงจัดๆ ดังนั้นข้อสรุปใหม่ที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือ เหยื่อในโรงเก็บเรืออาจจะไม่ได้ตายเพราะความร้อนเผาไหม้โดยตรงในทันทีค่ะ
อ้าว แล้วพวกเขาตายเพราะอะไรล่ะครับ ถ้าไม่ใช่ความร้อน
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะว่าพวกเขาเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจหรือ asphyxiation ค่ะ
ขาดอากาศหายใจ
ใช่ค่ะ คือสูดเอาเถ้าถ่านร้อนละเอียดละเอียด แล้วก็ก๊าซพิษที่มากับคลื่นไพโรคลาสติกเข้าไป แม้ว่าตัวคลื่นข้างนอกอาจจะร้อนมากจริง ๆ นะคะ บางการศึกษาประเมินว่าราวๆ 240 องศาเซลเซียส
ครับ
แต่โครงสร้างของโรงเก็บเรือที่สร้างด้วยหินมะหนาเนี่ยอาจจะทำหน้าที่เหมือนฉนวนกันความร้อนได้ระดับหนึ่งทำให้อุณหภูมิข้างในไม่ได้พุ่งสูงปรี๊ดจนระเหิดเนื้อเยื่อได้ทันที แต่มันก็ร้อนพอแล้วก็เต็มไปด้วยเถ้ากับก๊าซพิษที่ทำให้หายใจไม่ได้ค่ะ
โห กลายเป็นว่าจากที่คิดว่าตายฉับพลันเพราะความร้อน กลายเป็นค่อยๆตายเพราะขาดอากาศหายใจในที่กำบังของตัวเอง ฟังดูน่ากลัวคนละแบบเลยนะครับ มันให้ความรู้สึกทรมานยืดเยื้อกว่าเดิมอีก
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนภาพจากความตายแบบฉับพลันในเสี้ยววินาที ไปเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่น่าสะพรึงกลัวแล้วก็สิ้นหวังในความมืด ความร้อนอบอ้าว ซึ่งเราก็พบกรณีคล้ายๆกันในปอมเปอีด้วยนะคะ อย่างที่บ้านช่างทาสี ที่เจอคนสองคนขังตัวเองในโถงทางเข้าแคบๆ
ครับ
หรือที่บ้านเทียซุส ที่มีชายหนุ่มกับหญิงสูงวัยปิดหน้าต่างประตูขังตัวเองในห้องเล็กๆ แต่สุดท้ายก็ไม่รอดค่ะ เพราะเถ้าถ่านมันทับถมสูงขึ้นเรื่อยๆ จนปิดทางออกหมด
งั้นบทเรียนสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือ วิทยาศาสตร์ใหม่ๆ สามารถทำให้เราต้องกลับมาทบทวน แม้กระทั่งเรื่องที่ดูเหมือนจะชัดเจนอยู่แล้วอย่างสาเหตุการตายได้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันแสดงให้เห็นพลังของเทคนิคการวิเคราะห์สมัยใหม่เลยนะคะ ที่ช่วยให้เรามองลึกลงไปในระดับโมเลกุล แล้วก็ตีความหลักฐานเก่าด้วยมุมมองใหม่ ซึ่งบางครั้งก็ให้ภาพที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะนอกจากกระดูกแล้ว ตอนนี้เรามีความสามารถในการล้วงลึกไปถึงระดับ DNA ของเหยื่อจากปอมเปอีด้วย
ค่ะ
ซึ่งผลที่ออกมาล่าสุดในปี 2024 จากทีมวิจัยของบาซี่นี่ก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์เลยครับ
โอ้โห การสกัด DNA จากซากศพโบราณที่ผ่านความร้อนผ่านกาลเวลามาเกือบ 2,000 ปีนี่เป็นเรื่องยากมากๆ ค่ะ DNA มันเสื่อมสภาพได้ง่ายมาก
ครับ
แต่เทคโนโลยีปัจจุบันก็พัฒนาไปไกลจริง ๆ จนทำเรื่องที่เคยเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ค่ะ และผลที่ได้ก็น่าทึ่งจริง ๆ มันช่วยไขปริศนาที่เราเคยได้แต่คาดเดา
ผลลัพธ์ที่ว่าน่าทึ่งนี่ มีตัวอย่างเด็ดๆไหมครับ แบบที่ชัดๆเลย
มี 2 กรณีที่ชัดเจนมากค่ะ กรณีแรกนะคะ มาจากบ้านกำไลทองที่มีชื่อเสียงมาก เพราะพบร่างผู้ใหญ่สวมกำไลทองคำกำลังกอดเด็กไว้
อ๋อ บ้านนั้นจำได้ครับ
ใช่ค่ะ ภาพจำที่คนส่วนใหญ่มีหรือที่นักโบราณคดีเคยตีความไว้คือ แม่กับลูกในอ้อมกอดสุดท้าย
ครับผม
แต่พอวิเคราะห์ DNA เท่านั้นแหละค่ะ กลายเป็นว่าเป็นผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่กับเด็กอีกคนที่ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันเลยแม้แต่น้อยค่ะ
ฮะ จริงเหรอครับ ไม่ใช่แม่ลูก แล้วเป็นใครกันล่ะเนี่ย
นั่นสิคะ เราไม่รู้ความสัมพันธ์ที่แท้จริงเลยค่ะ แต่ที่แน่ ๆ คือไม่ใช่แม่กับลูกตามที่เราเคยคิดกัน อีกกรณีที่คล้ายกันคือ ร่างปูนปลาสเตอร์ของคนสองคนที่ตายในท่าทางคล้ายกอดกันนะคะ พบในบ้านแห่งห้องใต้ดิน
ครับ
เดิมก็เชื่อกันว่าอาจจะเป็นพี่สาวน้องสาวหรือแม่กับลูกสาว แต่ผล DNA ชี้ว่าอย่างน้อยหนึ่งในนั้นเป็นเพศชายทางชีววิทยาค่ะ ส่วนอีกร่างหนึ่ง สภาพ DNA ไม่สมบูรณ์พอจะระบุเพศได้ชัดเจน
โอ้โห นี่มันเหมือนกับว่าภาพจำมันโด่งดังที่เราเคยเห็นกันมาตลอด อาจจะไม่ใช่เรื่องราวแบบที่เราคิดเลยก็ได้ มันแสดงว่าเราเผลอเอาความคิดยุคปัจจุบันไปตัดสินหรือเปล่าครับเนี่ย
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ ผล DNA นี้ตอกย้ำเลยว่าเรามักจะนำเอาค่านิยม หรือกรอบความคิดเกี่ยวกับครอบครัว เพศ หรือความสัมพันธ์ในยุคของเราเองเนี่ยไปสวมทับให้กับหลักฐานในอดีตได้ง่าย ๆ เลย
ครับ
ซึ่งมันอาจจะทำให้เราตีความผิดพลาดไปได้ การมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อย่าง DNA มาช่วย มันเหมือนเป็นการตรวจสอบสมมติฐานเหล่านั้น แล้วก็ทำให้เราเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ DNA ยังยืนยันด้วยว่าประชากรในปอมเปอีมีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูงมาก มีที่มาจากหลายพื้นที่ในแถบเมดิเตอร์เรเนียน โดยเฉพาะทางตะวันออก
อืม
สะท้อนความเป็นเมืองท่า แล้วก็สังคมที่ผสมผสานของจักรวรรดิโรมันจริง ๆ ค่ะ
แล้วความเป็นไปได้ที่ว่ามีการจัดฉากท่าทางของหุ่นปูนปลาสเตอร์ในอดีต เพื่อให้มันดูดราม่าหรือเล่าเรื่องตามที่คนยุคนั้นอยากจะสื่อล่ะครับ งานวิจัย DNA นี้พูดถึงเรื่องนี้บ้างไหมครับ
การศึกษานี้ก็ชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้นั้นนะคะว่าการตีความในยุคแรก ๆ ที่ยังไม่มีข้อมูล DNA มายืนยันเนี่ยอาจจะโน้มเอียงไปทางการสร้างเรื่องราวที่สะเทือนอารมณ์ โดยใช้ท่าทางของร่างปูนปลาสเตอร์เป็นตัวช่วย ซึ่งเรื่องราวนั้นอาจจะไม่ได้สะท้อนความจริงทางชีววิทยา หรือความสัมพันธ์ที่แท้จริงเสมอไปค่ะ ดังนั้นข้อมูลใหม่นี้ก็เลยกระตุ้นให้นักโบราณคดีต้องระมัดระวังมากขึ้นในการตีความ แล้วก็แยกแยะระหว่างหลักฐานกับเรื่องเล่าค่ะ
เข้าใจเลยครับ กลับมาที่ตัวการของเรื่องทั้งหมดหน่อยครับ คือคลื่นไพโรคลาสติกที่เราพูดถึงกันไปก่อนหน้านี้ ตกลงแล้วมันน่ากลัวขนาดไหนกันแน่ครับ ทั้งความร้อนและความเร็ว
ค่ะ ถ้าอิงจากข้อมูลของสถาบันธรณีฟิสิกส์และภูเขาไฟวิทยาแห่งชาติอิตาลี หรือ INGV ที่รายงานโดยทันโดในปี 2021 นะคะ คลื่นไพโรคลาสติกนี่คือส่วนที่อันตรายที่สุดของการปะทุแบบพลิเนียน แบบที่เกิดกับวิสุเวียสเลยค่ะ มันคือมวลสารขนาดยักษ์เลยนะคะ ที่ประกอบด้วยเถ้าถ่านร้อนจัด ก๊าซพิษ อย่างคาร์บอนไดออกไซด์คลอไรด์ต่างๆ ที่อุณหภูมิอาจจะเกิน 100 องศาเซลเซียส
ครับ
แล้วก็มีเศษหินลาวาที่เพิ่งเย็นตัว เศษแก้วภูเขาไฟเล็กๆ ที่แหลมคม ทั้งหมดนี้มันไหลทะลักลงมาตามลาดเขาด้วยความเร็วสูงมากๆค่ะ อาจถึงหลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย
หุย หลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ค่ะ เหมือนกับหิมะถล่ม แต่เป็นหิมะเพลิงมรณะเลยค่ะ
แล้วจากวิซูเวียสมาถึงปอมเปอีที่ห่างไปประมาณ 10 กิโลเมตรเนี่ย มันใช้เวลาแค่ไหนครับกว่าจะมาถึง
การคำนวณประเมินว่า คลื่นมรณะลูกแรก ๆ เนี่ยน่าจะใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองค่ะ ในการเดินทางมาถึงเขตเมืองปอมเปอี หลังจากการระเบิดระลอกใหญ่
ไม่กี่นาที
ใช่ค่ะ แล้วเมื่อมันมาถึงก็เข้าปกคลุมเมืองอย่างรวดเร็ว คาดว่าทำให้ผู้คนที่ยังอยู่ในเมืองเสียชีวิตภายในระยะเวลาประมาณ 15 นาที
15 นาที
ค่ะ หรืออยู่ในช่วง 10 ถึง 20 นาทีเท่านั้นเองค่ะ
โห 15 นาทีกับการอยู่ในเมฆเถ้าถ่าน แล้วก็ก๊าซพิษร้อนๆนั้น มันคงเป็นเวลาที่ยาวนานเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะครับ พวกเขาคงแทบไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังเจอกับอะไร เพราะชาวโรมันแถบนั้นคุ้นเคยกับแผ่นดินไหวมากกว่า แต่การระเบิดรุนแรงระดับทำลายล้างแบบนี้มันคงเกินกว่าประสบการณ์ที่เคยมีมาเลย
ใช่ค่ะ มันคือหายนะฉับพลันในระดับที่เกินจินตนาการสำหรับคนยุคนั้นจริง ๆ ค่ะ
เรื่องราวจากปอมเปอีแล้วก็เฮอร์คิวเลเนียมที่เราเจาะลึกกันวันนี้แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า แม้เหตุการณ์จะผ่านมาเกือบ 2,000 ปีแล้ว แต่ด้วยหลักฐานใหม่ๆ แล้วก็เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นเนี่ย เรายังคงเรียนรู้ แล้วก็ปรับแก้ความเข้าใจเกี่ยวกับอดีตได้อยู่เสมอเลย มันเหมือนกับว่าเมืองที่ถูกฝังเหล่านี้ยังคงกระซิบเรื่องราวใหม่ๆ ให้เราฟังอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
จริงอย่างยิ่งค่ะ พยานเงียบงันเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นโครงกระดูก ร่องรอยบนผนัง หรือแม้แต่โมเลกุลที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยกำลังท้าทายสิ่งที่เราเคยเชื่อนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้เราต้องคิดต่อไปว่ายังมีอะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่ใต้ชั้นเถ้าถ่าน รอวันที่จะถูกเปิดเผยด้วยเครื่องมือแล้วก็วิธีการใหม่ๆ ในอนาคตค่ะ มันทำให้เราตระหนักว่าความเข้าใจในอดีตไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว แต่เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงและพัฒนาได้เสมอค่ะ
สำหรับวันนี้ เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย หมดลงแล้วครับ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะครับ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ